ลองดูนะครับเรามาต่อกันนะครับเมื่อกี้หลุดไปนิดนึงนะครับวิธีการสานนะครับเราก็สานไปเรื่อยๆนะครับสานไปเรื่อยๆนะครับ สานนะฮะเป็นการสานเพื่อหาทิศทางนะครับมานะครับทิศทางของแสง นะครับนะของคุณครูไม่ค่อยถนัดเรื่องสานเท่าไหร่นะครับนะไม่ถนัดเรื่องสานเท่าไหร่เพราะฉะนั้น คนที่เขาถนัดนะครับลายจะสวยมากนะครับนะ ลายสานเขาจะสวยมากนะครับมีน้ำหนักของแสงสวยงามเลยนะครับถ้านักเรียนสังเกตนะครับนักเรียนไปดูผลงานการสเก็ตภาพนะครับการสเก็ตภาพภาพหุ่นนิ่งหุ่นอะไรเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะเห็น นักศิลปะนะครับ จิตรกรเนี่ยนะครับนะเขา มีความสามารถในเรื่องของลายสานนะครับ มีความสามารถของลายสานครับเขาก็จะสานอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนนะครับเนี่ยสานอย่างนี้ไป ครับนะเพื่อเห็นไหมฮะ นะ สานนะครับ สานไปนะครับ สานไปสานไปนะครับ สานไป ตรงไหนที่เข้มเขาก็สานเพิ่มนะครับเพราะนั้น ลายสานนะครับก็จะตัวกำหนดแสงเงาเหมือนกันเป็นการเพิ่มน้ำหนักนะครับเป็นการเพิ่มน้ำหนัก ของแสงเมื่อแสงเรากำหนดให้แสงเข้าทางนี้นะครับความสว่างมันก็ต้องอยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะนั้น เรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับเรื่องของรายละเอียดของการฝนเนี่ยครับนะเราเป็นตัวกำหนดค่าของน้ำหนักของแสงเองนะครับถ้านักเรียนฝึกจนชำนาญนะครับฝึกจนชำนาญนักเรียนจะสามารถวาดใบหน้าคนนะครับน้ำหนักของแสงเนี่ยเมื่อแสงตกกระทบที่จมูกของคุณครูเนี่ยครับก็จะมีแสงสว่างที่ปลายจมูกใช่ไหมฮะแล้วก็จะดำลงไปนะครับเพราะนั้นตัวแรงเงาเนี่ยครับจะเป็นตัวกำหนดรูปทรงของจมูกของคุณครูนะครับว่า มีส่วนเว้าส่วนนูนนะครับนะก็จะเหมือนกันนะครับแต่ถ้านักเรียนต้องฝึกพื้นฐานของตัวนี้ให้ได้ก่อนถ้านักเรียนไม่ฝึกนะครับ ศิลปะเป็นการฝึกฝนเพื่อสร้างทักษะนะครับถ้านักเรียนอยากเก่งเรื่องของการมองภาพและการมองเรื่องนั้นนักเรียนต้องมองเรื่องของแสงเงาให้ออกนะครับว่าผลส้มนะครับผลส้มผลแอปเปิลผลอะไรเงี้ยครับวาดง่ายๆก่อนนะครับว่าแสงเข้าทางไหนนะครับตรงไหนมันสีมันต่างกันไหมน้ำหนักของสีมันเป็นยังไงนะครับเราก็มองให้เป็นขาวดำนะครับแล้วเราก็ลองสเก็ตดู นะครับเราก็ลองแรงเงาดูนะครับ ลองแรงเงาดูนะครับแรงเงาไปเรื่อยๆนะครับใครถนัดแบบไหนเช่นใครถนัดแบบวงเราก็วงนะครับ ใครถนัดแบบวงเราก็วงไปนะครับ เราก็วงไป นะครับ เราก็วงไป นักเรียนเอาง่ายๆก่อนนะครับนักเรียนเอาง่ายๆก่อนไปฝึกตีตารางก่อนแล้วลองไล่น้ำหนักดูนะครับ ลองไล่น้ำหนักดูจากอ่อนมาหาเข้มจากเข้มไปหาอ่อนนะครับแล้วก็กำหนดทิศทางของแสงก่อนแสงเข้าข้างบนนะ แสงเข้าข้างล่างนะ แสงเข้าข้างล่างข้างล่างควรจะสว่างข้างบนอาจจะมืดนะครับ ถ้าเกิดแสงเข้าข้างบนข้างบนสว่างข้างล่างมืดตรงข้ามกันตลอดนะครับเราก็ทำการทำไมครับแรงเงา นะครับทำการแรงเงาไปนะครับ เมื่อเราแรงเงาเสร็จเนี่ยมันก็จะได้ภาพที่สวยงามนะครับเราก็เก็บรายละเอียดนะครับเราก็เก็บรายละเอียดนะครับผลส้มแล้วเราก็เก็บรายละเอียด นะครับ เก็บรายละเอียดไป นะครับ อันนี้ครูวาดสาธิตนะครับมันอาจบางอย่างมันอาจจะไม่ละเอียดละออนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนดูตัวอย่าง การน้ำหนักการใช้ การลงน้ำหนักของแสงเงานะครับนะโดยใช้วิธีการฝนเส้นนะครับเส้นก็จะมีแบบที่1เส้นตรง เส้นมีแบบที่2คือวงกลมขดก้นหอยขดวุ่นวายเลยเส้นนี้นะครับเหมือนฝอยทองเลย นะ แล้วก็วนไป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 นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราก็จะได้ภาพนะครับตรงนี้แบบสารแบบสารใครถนัดแบบสารฝึกแบบสารไปเลย นะครับฝึกแบบสารไปเลยแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆเพื่อสร้างความคุ้นเคยเมื่อเราเก่งตัวนี้พื้นฐานตัวนี้แล้วครับเราก็จะใช้ สีได้นะครับเราก็จะกำหนดน้ำหนักของสีได้นะครับเพราะนั้นตรงนี้เป็นส่วนสำคัญในการสร้างพื้นฐานในการลงแสงเงานะครับนักเรียนนะครับ เงาตรงนี้นะครับ เงาตรงนี้นะครับนะฮะ แล้วก็เงาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็อาจจะเข้มสุดนะครับเข้มสุดนะครับ ครับไว้เจอกันนะครับในการลงน้ำหนักของแสงเงาเหมือนกันแต่เป็นของเรื่องสีครับ